ว่าแล้วทำไมมันแปลก
ทำไมอ่ะ
กูติดขนตาบนข้างนู้นแล้วกูติดขนตาล่างข้างนี้
ก็ใช่ไง หนูก็เลยงง แต่หนูว่าไม่ได้พูดเพราะว่าเดี๋ยวเป็นเก่งกว่าช่างสิทธิ์ล้มช่างเออดูเขาทำกับหนู
อ่ะลองพื้นกันดีกว่า ฉันแน่น
เพราะว่าปกติหนูก็จะใช้แปรงลงพอตอนแรกใช้มือลงเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่
มันไม่ค่อย
แต่งหน้ามาแล้วแบบ เวลาเหงื่อออกแล้วมันจะเหมือนแบบ มันสามารถใช้มือได้เลยอะ
มันเลื่อนอะเหรอ
ลบอะใช่
ก็คือมันไม่ติดไง มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอาจจะรองพื้นไม่เหมาะ ผิวผสมค่อนไปทางมันหรือเปล่า ผสมแบบบำรุงค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ระหว่างวันมันเคลื่อนตัวไง
หนูเข้าใจทุกอย่างผิดมา
นี่หรอ
ใช่
finishing powder อะหมายถึงว่าเอาไว้ on top ทุกอย่างหลังจากที่เราแต่งเสร็จแล้ว เพื่อให้มันดูเป็นผิวเฉยๆ มันก็แบบ คือตอนนี้มันเป็นแบบพวกเกาไอดอลเกาหลีที่เขาแต่งแบบ
โซนโซนอ๋อ
เกาหลีผสมสายฝอเออซนๆหน่อยอะไรเงี้ย
ต้องเรียกว่าอะไรเกาฝีเงี้ยเหรอ
เกาฝี
เออใส่ฟอง
ได้อยู่ ระวังแตก อันนี้เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะฉีดสเปรย์ fix แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำผมเปลี่ยนชุด แล้วเดี๋ยวก็กลับมา finish look กันนะครับ
หนึ่งสองสามตึ้ง
สองสาม
ไม่ใช่
ไม่เหมือนที่แต่งมา
ไม่ใช่โกหก คือพี่เบียร์ไม่ได้ดู reference เลย
มา
แล้วเครื่องสำอางแบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน
รายละเอียดต่างๆ คือถ้ามองไกลๆอ่ะ กับมองใกล้ๆอ่ะ ดูเป็นคนสวย
เลย
ใช่แต่ที่หนูแต่งมาต้องมองไกล
งานมองไกล
ถ้ามองใกล้ปุ๊บเออ
ยัง
ยังอาจจะยัง
ป่าทำผม มาเสร็จแล้วทำผมเสร็จแล้วนะครับทุกคน
อีกโทนหนึ่งมันก็จะเป็นน้ำตาลไปเลย เป็นคนชอบไม่ชอบลิปสีแดงๆ จะเป็นคนชอบโทนอุ่นหมดเลยค่ะ
อืมปกติเธอเป็นคนชอบโทนชมพูใช่ปะอ้าวเหรอ
น้ำตาลเนื้อเนื้อ
ไม่หมายถึงว่าก็ติ่งไปทางชมพูไม่ส้ม หรอ อันนี้ไม่ส้มนะแต่อะไรผิดหรือเปล่า
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันอะ
<laughs> มันชมพูนะเนี่ย โอเค วันนี้ลิปสติกเราใช้เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์ห้ากับสองสามศูนย์ก็ได้สีแบบนี้ ใครชอบก็ไปตามตามนะครับ feel ความลับนางฟ้า โอเคครับทุกคนนี่คือ finish look ที่เราใช้ เครื่องสำอางของความลับนางฟ้าแต่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับทุกคนมีแค่ขนตานะที่แบบไม่ได้ใช้ของน้อง เพราะว่าวันนี้อยากลองติดขนตา เหมือนตอนมาไหม
ใช้เครื่องสำอางแบบเดียวกัน ก็ไม่ได้แปลว่าจะแต่งออกมาเหมือนกันค่ะ
แต่ง โอเค ชอบไม่ชอบยังไงฝากคอมเมนต์นะครับทุกคน